สวัสดีครับอาจารย์ผมชื่อนายธงภพ ทรวดรัตน์ นักศึกษาหลักสูตรสมาธิออนไลน์รุ่นที่ 2 สาขา 303 กระทรวงสาธารณสุขกลุ่ม G2 ลำดับที่ 008 หัวข้อที่ 1 จากการเรียนรู้ที่ผ่านมากับผมมีความประทับใจคำสอนของท่านพระอาจารย์หลวงพ่อมีหลายหัวข้อด้วยกันแต่ที่ประทับใจมากที่สุดคือในหัวข้อสมาธิ ที่ท่านพระอาจารย์ได้สอนมานั้นทำให้ผมมีความรู้ความเข้าใจว่า สมาธิคืออะไรมีลักษณะอย่างไรมีกี่ขั้นตอนมีคุณสมบัติอย่างไร วิธีการวัดผลของสมาธิวัดอย่างไร อาการต่างๆของสมาธิแต่ละขั้นว่ามีอาการอย่างไรบ้าง รวมทั้งสามารถนำความรู้ในเรื่องสมาธิไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆกับการใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างมากและยังมีอีก2หัวข้อ ที่ผมมี ความประทับใจ รองลงมาได้แก่หัวข้อมารญาณ และวิปัสสนา ซึ่งทำให้ผมรู้ว่าสมาธิ มารญาณและวิปัสสนา ว่าแต่ละหัวข้อคืออะไร แต่ละเรื่องมีลักษณะเป็นอย่างไร มีอาการอย่างไร มีความแตกต่างกันอย่างไร และแต่ละเรื่องจะสิ้นสุดตรงไหนและเกี่ยวข้องกันอย่างไร หัวข้อที่ 2 ผมต้องขอขอบคุณหลวงพ่ออาจารย์และครูพี่เลี้ยง อย่างสูงที่ได้สอนและอบรมสมาธิและเดินจงกรม และทำให้ มีความรู้ ได้มากขึ้น ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความรู้แนะแนว สรุป ในการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ให้เข้าใจ และเอาไปใช้ ใน หน้าที่การงานและ หลายๆอย่าง และทำให้จิตใจ สงบและเย็นขึ้น และผมจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกวันครับ หัวข้อที่ 3 จากการที่ได้ศึกษา หลักสูตร วิทันสมาธิออนไลน์ มาแล้วนี้ผมเห็นว่า หลักสูตรนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับตัวผมเอง ครอบครัวรวมทั้ง จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วน รวมอีกด้วย ผมจึงขอ ตั้งปณิธานว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำความรู้ ที่ได้รับจากศึกษาหลักสูตรนี้ไปเผยแพร่และชักชวนให้คนในครอบครัวของผม ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนฝูง และบุคคลทั่วไป ได้เข้ามาศึกษาในหลักสูตรนี้อย่างกว้างขวาง ขอบคุณครับอาจารย์
กราบนมัสการท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เรียนคณาจารย์ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 303 กระทรวงสาธารณสุข ที่เคารพรักทุกท่าน ผมนายปัญญาฉนำกลาง รหัส 029 กลุ่ม G2 บทเรียนที่ผ่านมาประทับใจ คำสอนของหลวงพระอาจารย์หลวงพ่อ หัวข้อใดมากที่สุด ก็สำหรับ ส่วนความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วก็คือประทับใจทุกหัวข้อ ที่พระอาจารย์หลวงพ่อ ได้ กำหนดในหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ ทุกหัวข้อประทับใจมากแล้วก็ เห็นว่าเป็นบทเรียนที่มีลำดับขั้นตอน ที่มีเป้าหมายวัตถุประสงค์แล้วก็ ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมชัดเจน อันนี้เป็นความประทับใจ ตั้งแต่เรียน วิทันตสาสมาธิ มา ในประเด็นที่สองต้องการกล่าวคำขอบคุณใครบ้าง อันดับแรกก็ต้องกล่าวขอบพระคุณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผู้ ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ แล้วก็ สร้างหลักสูตร ครูสมาธิวิทันตสาสมาธิขึ้นมา ลำดับที่สอง ต้องขอขอบคุณ คณาจารย์ จากสถาบันพลังจิตตานุภาพ ของกระทรวงสาธารณสุขสาขา 303 อันดับที่3ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ รุ่นที่2ที่ ช่วยกัน เรียนรู้ แล้วก็นำไปปฏิบัติ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะเผยแพร่ต่อ ประเด็นที่ 3 ท่านสามารถสืบสาน งานของพระอาจารย์หลวงพ่อได้อย่างไรบ้าง หลักๆเลยก็คือนำมาปฏิบัติกับตนเอง ให้เห็นผลให้ได้ผล ก่อน แล้วก็สามารถไป ชักชวน คนในครอบครัว ก่อนเลยนะครับให้ นำมาใช้นำมาปฏิบัติ ไปด้วยกัน ลำดับต่อไปก็คือเพื่อนร่วมงานครับถ้ามีโอกาสก็จะชักชวนเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ได้ไป เข้าหลักสูตรเรียนรู้ หลักสูตรสมาธิต่างๆที่พระอาจารย์หลวงพ่อมีให้ ลำดับต่อไปก็คือในชุมชนในสังคมถ้ามีโอกาสก็จะชักชวน พวกเขาเหล่านั้นได้เข้ามาเรียนสมาธิได้เรียนรู้ ก็จะเป็น ครอบครัว ชุมชนสังคมที่มีความสุข แล้วก็สามารถ ใช้ชีวิต ประกอบหน้าที่การงานสัมมาอาชีพ สร้างสรรค์พัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง ต่อไป ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับ สาธุสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันพัฒน์ วงศ์พิลา นักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์รุ่นที่ 2 สาขา 303 กระทรวงสาธารณสุข กลุ่ม 3 ลำดับที่ 049 จากการเรียนที่ผ่านมาดิฉันมีความประทับใจในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อหลายๆหัวข้อ แต่ที่ประทับใจมากที่สุดคือการทำสมาธิ เป็นการฝึกพลังจิต และเป็นการสะสมพลังจิต เมื่อเริ่มต้นบริกรรมคำว่าพุทโธ ถือว่าได้เป็นการเริ่มทำสมาธิแล้ว ซึ่งทำให้การทำสมาธิเป็นเรื่องง่าย สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้ทุกคนสามารถสะสมพลังจิต และสามารถนำไปผสมผสาน ปรับใช้กับชีวิตประจำวัน และการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี ในการศึกษาหลักสูตร วิทันตศาสตร์สมาธิในครั้งนี้ ดิฉันต้องกราบขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์วิริยังสิบินทโลที่ได้จัดทำหลักสูตรสมาธิออนไลน์ขึ้น และได้เผยแพร่ให้กับสาธุชนทั่วไป ทั้งประชาชน ชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อหวังที่จะได้สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลก ขอบคุณทีมอาจารย์วิทยากรที่ช่วยสนับสนุนเนื้อหาสาระสำคัญของแต่ละบทเรียน ที่ช่วยให้การเรียนเข้าใจง่ายและชัดเจนขึ้น ขอบคุณครูพี่เลี้ยงที่คอยดูแลแนะนำกระตุ้นการเข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงช่วงสุดท้ายของหลักสูตร คอยให้คำแนะนำวิธีการเรียนการสอน การแก้ปัญหาต่างๆที่ไม่เข้าใจ ระหว่างการศึกษาหลักสูตร และยังคอยเป็นกำลังใจทำให้ ไม่เกิดความท้อแท้ในระหว่างการศึกษาหลักสูตรนี้ ขอขอบคุณทีมผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 303 กระทรวงสาธารณสุข คณะผู้บริหารหลักสูตร ที่สนับสนุนและเปิดโอกาสให้กระทรวงสาธารณสุข ได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ได้แนะนำให้รู้จักหลักสูตรนี้ คือคุณภัคคินีสิริปุชกะ ขอบคุณตัวเองที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติและสามารถเรียนจนจบหลักสูตร จากที่ได้ศึกษาหลักสูตร วิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์มาแล้วนี้ ดิฉันเห็นว่าเป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์อย่างมาก ทั้งต่อตัวเอง ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน จึงขอตั้งปณิธานว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปเผยแพร่และชักชวนให้คนในครอบครัว ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนฝูง และบุคคลทั่วไปได้เข้ามาศึกษาในหลักสูตรนี้อย่างกว้างขวาง หากทุกคนที่ได้เข้ามาศึกษาในหลักสูตรนี้จะได้ประโยชน์ทั้งต่อตนเองและครอบครัว และสามารถก่อให้เกิดความสันติสุขและ ของสังคมต่อไปได้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนลินีนาคดีนะคะ นักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิรุ่นที่ 2 เลขที่ 52 นะคะสำหรับความประทับใจที่ได้เรียนวิทันตศาสตร์สมาธิในครั้งนี้นะคะ ก็คือการเรียนสมาธิในเรื่องของอิริยาบถ 4 นะคะ คือการเดินยืนนอนนั่งนะคะ มีความประทับใจมากนะคะ เพราะว่าคือสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นการฝึกให้มีสติให้มีสมาธิในทุกอิริยาบถของชีวิตประจำวันของการทำงานของการทำกิจวัตรประจำวันในทุกๆเวลาทุกวินาทีนะคะทำให้ดิฉันนะคะสามารถมีสติสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะอย่างดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถ มีความพอดีในทุกอิริยาบถในชีวิตนะคะ เดินทางสายกลางนะคะ คือที่หลวงพ่อสอนว่าให้มีความพอดีในทุกๆกิจกรรมที่ทำนะคะ เป็นหลักคำสอนที่ดีมากเลยนะคะ ที่ดิฉันนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ข้อ2นะคะ ดิฉันอยากขอขอบคุณ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลนะคะ ที่ได้เปิดสอนหลักสูตรนี้นะคะ ทั้งยังมีโอกาสได้ฟังคำสอนของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล แล้วก็ได้ฟังเรื่องเล่าของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ดิฉันก็อยากจะขอขอบคุณหลวงปู่มั่นด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคณาจารย์ และก็อาจารย์พี่เลี้ยงทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เปิดสอนที่ได้มีส่วนร่วมมีส่วนสนับสนุนในหลักสูตรนี้นะคะ ที่ทำให้นักศึกษาอย่างดิฉันนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนได้มีโอกาสได้มาเรียนในหลักสูตรนี้นะคะ แล้วก็ ข้อ 3 นะคะสำหรับการเผยแพร่นะคะ คือในตอนนี้นะคะดิฉันได้มีการฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในพี่น้องร่วมปฏิบัตินะคะ ถึงแต่ละคนเนี่ยไปฝึกมาในที่ต่างๆนะคะ ก็นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คือในอนาคตต่อไปก็คือถ้าดิฉันได้มีการฝึกเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็จะได้นำไปเผยแพร่แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในพี่น้องในหมู่นักปฏิบัตินะคะ ในอนาคตต่อไปนะคะ ก็จะได้มีการปรับเปลี่ยนเรียนรู้และถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะได้นำวิชานี้ไปสอนในผู้คนต่างๆนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนเองผู้อื่นและสังคมต่อไปนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์รุ่นที่ 2 สาขา 303 กระทรวงสาธารณสุข รหัส P5082 นางปิยนันท์ ไพไทย จะกล่าวแสดงความรู้สึกครั้งที่ 2 นักศึกษามีความประทับใจคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อในหัวข้อสมาธิกับการควบคุมอารมณ์ ซึ่งเมื่อนักศึกษาได้รับการร่ำเรียนและฝึก ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เกิด สมาธิสามารถควบคุมอารมณ์ ที่อารมณ์ร้อนฉุนเฉียว ก็จะทำให้ อารมณ์เย็นลง และมีความคิดที่รอบคอบ ปฏิบัติงานด้วยความสุขุม เกิด งานที่มีประสิทธิภาพนะคะ นักศึกษาต้องการกล่าวขอบพระคุณ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่ได้ทำหลักสูตรให้นักศึกษาสามารถเข้าถึง ได้จากในเรื่องที่เคยคิดว่ายากในเรื่องการทำสมาธิ และสามารถทำได้ในทุกช่วงเวลาที่เรามีความสะดวก และกราบขอบพระคุณ กระทรวงสาธารณสุขที่มีหลักสูตรดีๆ ให้ทั้งบุคลากรทั้งปัจจุบันและที่เกษียณอายุแล้วได้เข้าถึงและสามารถนำมาเรียนรู้ในขั้นตอนที่ถูกต้อง กราบขอบพระคุณทีมอาจารย์ผู้สอน ครูทีมอาจารย์พี่เลี้ยงที่ช่วยชี้แนะ เคี่ยวเข็น และก็กระตุ้นเตือนทั้งกลุ่มเพื่อนๆในกลุ่มที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนกระทั่งจะจบหลักสูตรนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนค่ะ ข้อที่ 3 นักศึกษาจะสามารถสืบสานคำสอนของหลวงพ่อ เมื่อ นักศึกษาได้รับคำสอนที่ถูกต้องฝึกปฏิบัติที่ถูกต้อง สิ่งแรกที่นักศึกษาได้ทดลองนำมาเรียนรู้และก็เผยแผ่ จากบุคคลในครอบครัว ฝึก สมาธิกับลูกหลาน ทดลองง่ายๆในวันละ 5 นาที ก็พยายามฝึกฝนทั้งตัวเองและบุคคลในครอบครัว และก็จะ นำไปเผยแผ่ กับ กัลยาณมิตรและก็เพื่อนร่วมงาน เพื่อจะได้เป็นดังคำสอนที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้ เพื่อจะได้ให้ สังคมอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข และ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและดีงาม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายปทุมคงมา รหัส 085 นะครับ กิจกรรม คำสอนของหลวงพ่อนะครับที่ประทับใจมากที่สุดก็คือเรื่องของการ คำสอนเรื่องของการนั่งสมาธิหรือการทำ สมาธินะฮะที่ทำให้เกิดพลังจิตเพราะว่าการที่ปฏิบัติการทำสมาธิเนี่ย พอเราปฏิบัติแล้วเนี่ยทำให้เกิดผลอย่างที่คำสอนของหลวงพ่อจริงๆเช่นการทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจเราสบายขึ้น ควบคุมอารมณ์ได้ดี การทำงานเนี่ยทำให้ ทำงานได้ดีกว่าเดิม จากการที่ถ้าเปรียบเทียบจากการที่เราไม่ทำสมาธิกับการทำสมาธิเนี่ย มันสามารถทำให้เห็นว่าประสิทธิภาพการทำงานของเราเนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลย แล้วก็การที่เรามีจิตที่เมตตาต่อคนอื่น นะฮะอันนี้เป็นผลจากการทำสมาธิ อันนี้ก็เป็นคำสอนที่ คิดว่า น่าจะ ดีมากๆสำหรับตัวผมเองนะครับ ส่วนเรื่องการขอบคุณเนี่ยต้องขอขอบพระคุณ ทั้งผู้จัดเองนะฮะทั้งพระอันดับแรกก็คือพระอาจารย์เองที่ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อให้ คนทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาหรือการฝึกสมาธิ เพื่อการเพิ่มพลังจิตนะฮะแล้วก็ทีมงานคณะทำงานนะฮะ <coughs> ที่ได้มีการสอนออนไลน์อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็ทำให้ เราเข้าถึง การสอนของหลวงพ่อนะฮะ การที่จะนำคำสอนของหลวงพ่อเนี่ยไปใช้หรือไปเผยแพร่เนี่ย ก็มองว่า ตัวเองเนี่ยก็ได้นำคำสอนของหลวงพ่อเองเนี่ยไปใช้กับคนในครอบครัวนะเช่นลูกเองแล้วก็ภรรยาเองเนี่ยก็พยายาม ให้เขาเห็นว่าการฝึกสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ทำให้เป็นตัวอย่างก่อนนะฮะ แล้วเขาก็จะเห็นแล้วก็การฟัง เทปของหลวงพ่อเองเนี่ยก็ทำให้เรา ซึมซับ ในเรื่องของ หลักธรรมและการปฏิบัติ นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ หลักสูตรนี้ ที่ทำให้ ผมได้มีโอกาส ได้เข้ามาเรียนรู้ขอบคุณมากๆครับ
สนิทชิดในทุกคน เถียงกันไม่บ่น แม้แต่อาการใจ เรื่องงานหลวงพ่อ